หลายท่านอาจจะคิดว่าเอาน้ำประปาเติมแทนได้ไหมหลายท่านก็บอกว่าไม่ได้ น้ำที่ท่านเห็นเป็นสีชมพูเนี่ยนะเป็นน้ำยา coolant นั่นก็คือเอาน้ำกับตัวเอทิลีนไกลคอนมาผสมกัน 50-50 ทำไมต้องใช้ก็เพราะว่าจะทำให้จุดเดือดของน้ำเนี่ยมันสูงกว่า100 องศาซีครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบหล่อเย็นนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านเอาน้ำ มันก็ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบหล่อเย็น นะน้ำยา coolant ยังช่วยลดการเกิดสนิมอีก นะครับเพราะฉะนั้นน้ำยาพวกนี้ควรจะต้องเติม และน้ำยาที่ใส่สีไว้ก็เพื่อให้ผู้ชมนะฮะที่ขับรถบางทีมันรั่วมันซึมดูที่พื้นถ้ามันมีสีชมพูก็แสดงว่าไม่ใช่น้ำแอร์มันเป็นน้ำ รั่วมาจากหม้อน้ำเราจะได้รู้บางครั้งก็ใส่สีเขียวก็แล้วแต่ แต่ผมแนะนำนะครับว่ามีความจำเป็นนะหรือคุณผู้ชมไปศูนย์บริการไปให้เขาตรวจเช็คขอไว้หน่อยครับสักครึ่งลิตรเวลาถ้าหากว่าน้ำในหม้อพักมันพองก็เอาที่เขาขอมาเนี่ยที่เติมเติมเข้าไป นะฮะน้ำหล่อเย็นมันก็จะได้เข้มข้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าตัวนี้นะฮะเราตรวจเช็คอยู่บ่อยๆขับรถดูเกจความร้อนตลอดเครื่องฮีทผมรับประกันได้เกิดยากมากครับ